โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เฮาซิมาพาทัวร์บ้านกันเนี่ย กลับมาที่ไอ้ตัวมึงอย่าบ้าดิ เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไม่ให้มึงมาถ่ายกับกูเลย โอเคมา มึงมึงก็เราก็จะมาทัวร์บ้านกับนายออโต้กัน ก็คือสิ่งแรกก็เป็นโต๊ะครัวเราเป็นห้องครัวเราก็จะเออไอตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นชุดเกาะ อันนี้ก็จะมีเนื้อ มีเออไอนี่มีมีฟืน
อืม
แล้วก็มีเตาเผา
แล้วก็อาจจะมีห้องนอนด้วย
แล้วก็
ห้องนอนครู
ของ แต่ว่าข้างล่างไม่มีอะไร แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้อง
ห้องเอ็นอินชาร์จ
ใช่ เอ็นชาร์
แล้วต้องปิดประตูด้วย
ใช่ แล้วก็จะเป็นไฮไลไฮไลท์ใหญ่เลยก็คือห้องลับ ไฮไลท์ใหญ่ นะครับ นี่ เฮ้ย อย่าทุบดิ วางใหม่เลย เดี๋ยวค่อยไปทิ้ง นี่นะครับ อันนี้ก็จะ แล้วก็ก็จะเก็บเพชร เพชรไว้ในนี้ เอามาเติมอีกนะ ถ้าเพชรหมด
อ๋อไหนขอเปิดดูหน่อยโอเค
นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเพชรสาม สาม สามกอง แล้วเราก็จะ เออ ขึ้นไป ไอ้โต๊ะฝาก
ผมดมตูดแม่งเลย
ฝากวางให้หน่อย ฝากวางให้หน่อย วางให้หน่อย เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้ง แล้วก็นี่ครับ crafting table แล้วก็ส่วนข้างหลังนี่เป็น เป็นวิวดีมากเลย แล้วก็มีวัวนะครับ
เอาเราด้วย
แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่อง เออ สูตรทำอาหาร แล้วก็มีที่นั่งคุย นั่งคุยกันแล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้
ดูนะด้วย
เออ ครับ แล้วก็เป็นโซน โซน เออ ให้อาหารวัว วัว นี่มันมีอาหาร ถ้าอาหารหมดแล้วก็เติมได้ แล้วทำไมวัวผมมีสี่ตัวเนี่ย ปกติมันมีสามตัว สงสัยมันน่าจะปั๊มลูกกันบ้างแหละ โอเคมาเพื่อนเข้ามาทางนี้ เข้ามาได้เหมือนกัน มันมีให้เข้า เอามา เนี่ยเดี๋ยวกูเข้า
โอเค
กูทะลุได้แล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย เออ แล้วก็จะมาที่สวน อืม เออ คุณออโต้เลย ล้างมือนะครับ แล้วก็ แล้วก็เปิด แล้วก็เอา เอาตัว
เราไม่ต้องเอาตัวก็ได้เราเป็นเจ้าของสวน
ใช่ เป็นเจ้าของสวน นี่ แล้วก็จะมีสวน มีแครอท มี มีไอ้นั่น มีผัก มีเออไม่ใช่
เหยียบได้นะเพื่อน
มีหญ้า มีหญ้า แต่ แต่กลัวเสียหาย อย่าเสีย เดี๋ยวมัน เหยียบได้ แต่ว่าอย่ากระโดด ไม่งั้นเสียหาย ปรับ ไม่งั้นปรับนะ ห้าร้อย
ให้ก็มาสวนเพื่อน
มาสวนผมนะครับ ก็จะเป็น เออ คล้ายๆออโต้เลยนะครับ แต่ว่าแค่จะกากกว่า เออ
แค่จะกากกว่า
แต่ว่าส่วนมากออโต้จะสร้างกากกว่าผม แต่ว่าถ้าออโต้คิดเองอะ ถ้ามันเหมาะกันนี่ก็คือจะสวยเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีปุ๋ย
นี่กล่องอะไรเนี่ย
แล้วก็กล่อง เออ เผื่อ เผื่อ เออ หญ้าหมด เอาเพื่อน โอ้ ไอเวนปลูกอะโอเค เข้ามาออกมาออกมา เปิดปิดประตูให้หน่อย เอา โอเค
เอเชียตรงนี้
แล้วแล้วก็นี่นี่นี่เราลืมบอกเลยคุณออโต้มีมีปุ๋ยด้วยนะครับสีกองเหมือนผม แล้วก็จะมีร้านร้านที่คุณออโต้เป็นพนักงานแล้วก็นั่งคุยนั่งกินกินขับแล้วก็นั่งขับขับขับเออตรงพวกนี้อืมอืมเออ แอปเปิลทองแล้วก็แอปเปิลทอง enchant แล้วก็แล้วก็เอออืมครับแล้วก็เค้กแล้วก็พายอันนี้แล้วก็แครอทด้วยนะครับแล้วก็แตงโมแล้วก็ในนี้เราสามารถกินกินได้แต่ว่าต้องจ่ายเงิน
อันละหกบาทเก้าบาท
ถ้าถ้าอยาก นั่งคุณนั่งเออเพื่อนมาเติมให้หน่อย
ขอเถอะ โอ้ย
มือบอลเพื่อนมือบอล เออก็คือเราสามารถนั่งกินด้วยนั่งคุยกับเพื่อนได้ด้วยนะ
ขอว่าอย่าให้เด็กน้อยมันมาขยับตรงนี้ทำไม
เออแล้วก็นั่งตรงนี้ได้แต่ว่ามันจะแคบนิดหนึ่งแล้วก็มีโซนตกปลา
เออตกน้ำตกน้ำตาย
อืม เอออย่าพูดไม่พอเดี๋ยวไอ้เวน เออแล้วก็เออลืมตัวเองก็พูดไม่แล้วตรงนี้ก็ <coughs> มีมีอควาเรียมเออปลาหมึกสองตัวนะแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่พอผมขี้เกียจสร้างอลังการ เอาแค่นี้แหละ แล้วก็เราเราจะพาไปทัวร์เออนี่ตรงนี้ที่ดูปลาหมึกแต่ว่าปลาหมึกมันชอบมันหนีออกแล้วตอนเนี้ย
ไม่เหลืออะไรเลย
เนี่ย เนี่ยปลาหมึกมันก็อยู่ใกล้เนี่ยเราต้องอยู่มุมมองเนี่ยถึงเราจะเห็นปลาหมึก นี่มีปลาหมึกตัวหนึ่งใกล้มากเลย โอเคแล้วเราก็จะไปตรงที่
ตกปลา
เหมืองเหมืองเออใช่ใช่ใช่ที่ตกปลา
เหมืองอะไร
เออเดี๋ยวเราค่อยไปเหมือง โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ตกปลา
ไม่ต้องบินเข้าก็ได้มั้งล่ะ
คิมเบะมาทำไม
เฮ้ย
เออ
มันจะตามมึงไปตลอดเวลา
นั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องไปหาเพื่อนเลยไปถ้าจะดื้อขนาดเนี้ย คิมเบะโอ้ย
อย่าไปขางัวเด้
แล้วนี่คือที่เก็บ เก็บตกปลาที่เก็บเบ็ดตกปลาอันนี้ก็จะเป็นเออที่เก็บปลา
ที่เก็บปลา
ที่เราได้มาต่อไปไปที่เหมืองกันเข้มเบะอย่าตามพ่อมา แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องลับหลอก
ในเหมือง
ห้องลับหลอก โคตรหลอก
เรียกขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้บินดิ นี่เป็นห้องลับหลอก นะครับ
สร้างจะข้าง
แล้วก็ต้นไม้เราจะแล้วก็มีถ้ำลาพีสลาพีส แล้วก็ไอ้ตรงนี้ด้วยลาพีสโคตรเยอะเลยนะ
แล้วก็ไปถ้ำลับ อะไรนะเพื่อน
เอาสร้างเองสร้างมุมหมด แล้วก็
โหลด
มึงรู้ใช่ไหมว่าคุณจะทำอะไร
โอ้
ก็คือ
ที่ยิงชาวบ้าน
เออแต่ว่ามันจะไหลออกมาเลย เออ ปล่อย เอ็น พี ซี ออกมานะครับทุกคน อันนี้ก็จะมา
ตอนนี้เครื่องแหลกมากเลย
นี่ไงออกมากันแล้ว
ออกมาดิ
เออ
นู่นที่
แล้วก็จะมาตรงทำทำไอ้นี่ทำทองผมทำเองนะ แต่ว่าที่จริงมันเป็นเอมเมอรัลด์นะแต่ผมกินเกียร์จนขี้เกลี้ยงเลย ปลาหมึกมาได้ไงเนี่ยปลาหมึกขมซะด้วยนะประเด็น เอาตาย ปลาหมึกปลาหมึกผมอ่ะเพื่อน เพื่อนผมเพื่อนผมมันเจอปลาหมึกผม ไม่รู้มาได้ไงมันน่าจะติดบั๊กนะเพื่อน
ไหนเขาโดนตูดิ
เพราะมันน่าจะปิดติดบั๊กนะอันนี้ปากมันเพื่อน
ไม่ตายสักที
มันมันมันกินตรงไหนมันขี้ตรงนั้นแหละเพื่อน แล้วก็ทำลาพีช
เพื่อนไม่คิดแตก
แล้วก็มีเพชรเพชรเยอะนะเนี่ย แล้วก็ทอง แถมมันมีถ้ำลับข้างใต้ด้วยนะแต่ว่าไม่รู้มีอะไร แค่นี้แหละครับแล้วก็ผมก็เจอบั๊กด้วยผมเข้ามาปุ๊บผมกำลังจะสร้างบ้านแม่งเจอเจอไอหินเนี่ยมันเหมือนรูปนิ้วกลางมากเลยนะครับ
โคตรกวน
เออ
คือว่ามันต้องใส่บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้าไปอีก
จ้องไปหาบ้านเราไง โอ้เราจะมาดูชาวบ้านกันนะครับ
ฟักยู
โอ้โห มันเหลือชาวบ้านสองตัวที่ไม่ออกมาเนี่ย
ระเบิดเปล่าเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ อ่า
ตอนนี้เครื่องก็แหลกการไปแล้ว
เพื่อผมอยากสงสัยเหลือเกิน
ทำไมบ้านมันเหมือนเรือจังไว้ตาม
เออผมอยากสงสัยถ้าเราจุด ที เอ็น ที ในน้ำมันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมถ้าเราจุดในลาวาจะเป็นยังไง <coughs> เพราะมันก็เป็นน้ำเหมือนกันแต่ว่ามันแค่เป็นลาวาติดไฟได้ สงสัยมากเลย ผมสงสัยมานานแล้ว เอาเฮ้ย ระเบิดไหม เฮ้ย
ก็เริ่มตกใจ
ไม่เป็นอะไร
เมื่อกี้มันแบบนี้อ่ะเพื่อน
กระสอบ
มันตกใจเป็นด้วยเหรอเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราจะมาสร้างโกเลมปกป้องบ้านเรา แต่ว่า ไม่รู้จะปกป้องได้ไหมเพราะแม่งเดินเพ่นพ่าน บ้านเรามีแต่เน้นเน้นไอ้ความสวยทั้งนั้นทั้งนั้นเลย
ไม่เน้นเลย
เพื่อนมึงมันเป็นคนวางหัวฟักทอง
อืมวางโอเค
ตรงไหนกูวางแท่นแท่นเออ ตรงไหนก็คือมึงวางตรงนั้น
หักคอแกลก หักคอแก๊ก
จักอืมอืมน่าสี่ตัวเอาสี่ตัวพอ
<laughs>
อะ ทำไมมันไม่ได้อะ เออดูได้แหละ สี่ตัวพอ วางไว้ใช่ไหม
อืม
ไหนอ่ะอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เปิดมันพีดิ
เอ้ยไม่เอาเผื่อพี่ตนุนเป็นเกย์
เปิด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 
พี่ตนุนมาแกล้งเราอ่ะ นั่นไง ด้วยกันเยอะเลย บางทีมันตีกันเองนะ นะครับ ไม่เหลือรอดอ่ะ โหตีซะสูงเชียว เออ เอาลงไปในน้ำทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เคเคเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละ อ่า แล้วก็เราจะพามาดูดูวัววัววัวหมุนนะวัวหมุน นี่ คอยดูมันจะอูอีอาโชว์เรานะ คอยดูนะน่ะเฮ้อูอีอาอูอูอูอีอี นะ <laughs> ยิง อา
แม่
มอมอหวบ แตก ตึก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  ชินเขียวช้างชิน โอเคแล้วขอตัวลาขอแค่นี้ก่อนครับ บาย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 
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。